สวัสดีค่ะ เอฟซีสาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟซีคุณครูแมวเหมียวนะคะ มื้อนี้เช้าวันอาทิตย์ที่ 8 นะคะ ตุลาคม 2566 นะคะ เวลา 9 โมงเช้า อย่าลืมเด้อค่ะพี่น้องเนาะ ทุกผู้ทุกคน เป็นการปล่อยเพลงของน้องอ๋อมแอ๋มนะคะ กุลสไตล์นะคะ กับขอฝากให้ทุกคนได้ซอยเชียร์ซอยให้กำลังใจน้องอ๋อมแอ๋มนำเด้อค่ะพี่น้องเด้อ คุณครูแมวเหมียวก็เดี๋ยวเว้าแล้วนี่ก็สิไปเบิ่งเนาะนะคะ ซอยเบิ่งซอยให้กำลังใจน้องๆคือกัน เพราะว่าเฮาเป็นเอฟซีของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง อันใดพอที่จะเป็นกำลังใจได้ก็สิเฮ็ดเนาะ เบิ่งหมอลำมื้อคืนนี่ก็โอ้เนาะค่ะ ด้านบนเวทีบ่ต้องเว้าถึงเลย ความอลังการความยิ่งใหญ่ในนักแสดงสู่ผู้ทุกคน บ่ว่าจะเป็นอุ๋งอิ๋ง มานะ ต้นน้ำ อ๋อมแอ๋ม หยังต่างๆ แม้กระทั่งการแสดงตลกของทุกคนนะคะ ก็ถือว่าอลังการงานสร้าง เสียงดี พ่อๆแม่ๆเอฟซีด้านหน้าเวทีเต็มอาญะ เต็มอาญะเลยเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าทุกคนก็มาชื่นชมชื่นชอบ แสดงเสร็จแล้วก็ยังบ่ทันได้เมือเด้ พ่อๆแม่ๆก็ได้เนาะ เพราะว่าอยากมาถ่ายรูปเป็นที่ระลึก เห็นบ่คะ อย่างภาพน้องอุ๋งอิ๋งนี่ เพิ่นฮ้องเพลงแล้วนะคะ พ่อๆแม่ๆก็เข้าคิวกัน บ่ว่าจะเป็นคนเมาบ่เมาเนาะค่ะ เต็มบ่ว่าล่ะเนาะค่ะ ทุกคนก็คืออยู่สนุกสนาน ม่วนซื่นโฮแซวจนงานสดเสร็จงานเลิกนะคะ ที่ระลึกก็อยากเอาไปอ้างหมู่นี่เนาะ ว่าเบิ่งหมอลำมีภาพถ่ายคู่กันกับน้อง คู่กับศิลปิน ทุกคนที่ตัวเองชื่นชอบ และก็สิมีโอกาสได้ บ่ว่าจะเป็นอุ๋งอิ๋ง บ่ว่าจะเป็นน้องมานะ แม้กระทั่งตลกยายวงยายเวอร์หมู่นี่ มีโอกาสทุกคนก็จะถ่ายภาพเก็บไว้เป็นที่ระลึก เพราะว่าบางทีการเข้าถึงการเข้าใกล้ชิดนี่มันก็บ่แม่นว่าสิมีทุกเทื่อทุกครั้งแม่นบ่ ไปแล้วก็อยากเก็บไว้นะคะ เอาไว้อ้างหมู่นำได้ คุณครูก็มีภาพน้องอุ๋งอิ๋งสิเนาะค่ะ ไปถ่ายรูปกับมานะกับครอบครัวเพิ่นก็ยังดีใจ ก็เอามาได้มาอ้างหมู่อยู่ อ้างแล้วอ้างอีกนะคะ นี่คือความรู้สึกนะคะ กับความชื่นมื่นที่เราเห็นการแสดงบนเวทีนี่มันก็สนุกสนานทุกมื้อทุกมื้อเนาะค่ะ นี่คือความบันเทิงที่ทุกคนเห็นกับตาเจ้าของอยู่แล้วเนาะค่ะ บ่ได้ไปก็เบิ่งกลุ่มปิด หรือเบิ่งในคลิปที่ทางยูทูบเบอร์เพิ่นเอาลงให้เฮาได้เบิ่งได้ชื่นชมชื่นชอบเนาะค่ะ น้องมานะก็เซาไข้แล้ว ก็พ่อแม่ก็หายคิดถึงเนาะค่ะ พอได้หยังก็ พอได้เบิ่งบ่ได้แยงบักหล้า ผู้บ่าวน้อย หนุ่มน้อยภูพานสกลนครนะคะ ก็ให้กำลังใจเพิ่นซุมื้อซุมื้อนั่นล่ะเนาะค่ะ มาลัยล้นคอ มาลัยเต็มคอคือกันนะคะ ความฮักความแพงของพ่อๆแม่ๆที่มีต่อศิลปินเนี่ย อันนี้คือเป็นความฮักที่เกิดจากใจเด้อ บางคนก็ลูกหลานใหญ่แล้ว จักสิเบิ่งจักสิคุยกับไผ พอมีเงินมีคำ ก็อยากแบ่งปันให้หยังก็ ให้เพิ่นได้เอาไปใช้ไปสอยไปซื้อชุดแหน่ ใช้กินใช้จ่าย ส่งไปให้ครอบครัว ซื้อรถซื้อหยังก็สร้างบ้าน พวกนี้แล้วแต่เพิ่นสิเฮ็ดไปเนาะค่ะ หลายๆคนก็ทักมากับคุณครูว่าดีใจ ดีใจกับน้องมานะ ดีใจกับน้องอุ๋งอิ๋ง ดีใจกับนักแสดง แม้กระทั่งเจ้าเงาะน้อย คุณครูก็เฝ้าติดตาม ให้กำลังใจซุมื้อเด้ เพราะว่าเพิ่นก็มีแต่ประกาศตัวเพิ่นอยากดัง เพราะฉะนั้นก็กำลังเห็นแล้วว่าเงาะน้อยนี่ก็ โอ้ เอฟซีบ่ธรรมดานะคะ ด้วยลักษณะหน้าตาแล้วก็ความเป็นเอกลักษณ์ของเจ้าของ สร้างสรรค์ที่จะเป็นเงินเป็นงานให้น้องได้เนาะค่ะ ก็ต้องให้กำลังใจศิลปินทุกคน น้องมานะเพิ่นก็เนาะ แต่งตัวเตรียมเต้น มีอา มีทั้งครอบครัวมาดูแล ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆ ได้พักผ่อนเต็มที่ เจ็บไข้ได้ป่วยนะคะ มันก็สิได้แข็งแรงไวๆ เพราะว่าศิลปินเนี่ย เรื่องการเจ็บไข้ได้ป่วยนี่เป็นเรื่องสำคัญ มื้อใดที่ได้หยุดได้พักผ่อนไปนะคะ บนเวทีก็ต้องได้ปรับเปลี่ยนนะคะ คิวการแสดงใหม่ เพราะฉะนั้นก็ต้องรักษาสุขภาพเด้อสุผู้สุคน คุณครูแมวเหมียวสกลนครตกอีกแล้วเด้อ ฝนน่ะตกอีกแล้ว <laughs> แค่จ๋าไว้ว่าสิไปบ้านน้องมานะวันที่ 12 นี่ นัดกันกับคุณย่าของน้องมานะ แล้วก็ทางเพิ่นก็นัดผู้ใหญ่บ้านไว้เนาะ เรื่องของการทำบุญ ก็ฝนตกลัดคุณครูแล้วนะคะ แต่พ่อแม่ก็ยังแซวอยู่ว่าคุณครูแมวเหมียวไปบ้านน้องมานะยามใดเอาฝนไปฝากสู่เทื่อ มันก็เป็นช่วงฤดูฝน แล้วก็มันอยากแม่นความเลยนี่ เอ่ยปากมากำหนดมื้อมาแล้วก็ฝนตกฮ่ำคุณครูแล้ว โอ้ยเนาะ จั่งแม่นเนาะ แต่ว่าฝนตกฝนฮ่ำจั่งใดก็สิไป เพราะว่าคุณครูสิไปคุยกันเรื่องงานเนาะ น้องสิมาบ่มาก็บ่เป็นหยัง เพราะว่าแต่ว่าแจ้งให้น้องรับทราบแล้วว่าคุณครูเนี่ยจะไปวันที่ 12 นะคะ ก็นัดหมายกันกับคุณย่าไว้เรียบร้อย แล้วก็น้องมานะก็รับทราบ ก็บอกอยู่ว่าบักหล่าบ่มาก็บ่เป็นหยัง เพราะว่าทั้งเบิดทั้งมวลน่ะ คือความตั้งใจของคุณครูนะคะ ที่คุณย่าเพิ่นเชิญมาว่าอยากให้คุณครูมาทำบุญแหน่ เป็นสาย เป็นสะพานที่จะเชื่อมต่อระหว่างผู้ใดที่อยากจะทำบุญกับคุณครูนะคะ ก็เพราะว่าไปบูรณะเนาะ ในการสร้างวัดสร้างวา จั่งใดก็ฝากติดตามเด้อพ่อๆ แม่ๆ วันที่ 12 เดี๋ยวคุณครูจะถ่ายคลิปหรือว่าจะเป็นไลฟ์สด แล้วแต่สถานการณ์ให้เบิ่งว่าสถานที่ที่คุณครูจะไปทำบุญ ที่จะเชิญพ่อๆ แม่ๆ ทุกคนไปได้เบิ่งได้เห็นนำกัน ก็จั่งเบิ่งบรรยากาศ แล้วก็จั่งร่วมทำบุญตามกำลังศรัทธา แล้วก็ผู้ที่ศรัทธานำเท่านั้นเด้ค่ะ ผู้ใดบ่ศรัทธาที่จะมาเว้าแบบนี้ก็บ่ต้องแสดงความคิดเห็นเนาะค่ะ เพราะว่าการทำบุญคือการทำด้วยใจ เว้ากันให้กันแล้วมันก็สิบ่ได้บุญเด้ค่ะเนาะ คุณครูก็มีศรัทธาแบบนั้น มีความตั้งใจ เพราะว่าอายุปานนี้แล้วเนาะ การทำบุญก็เป็นเรื่องสำคัญเนาะ บ่ฮู้ว่าต่อไปนี้เฮาสิมีแฮงแข็งแรงส่ำใด ในมื้อวันที่มีกำลัง ในมื้อที่มีแฮงเนาะค่ะ เฮาก็อยากจะร่วมอนุโมทนาบุญต่อสาธารณประโยชน์ที่จะเป็นไปได้ในความเป็นจริงเนาะค่ะ พ่อๆ แม่ๆ เอาฝากให้กำลังใจ บ่ว่าจะเป็นทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงสู่ผู้สู่คน น้องมานะ น้องอุ๋งอิ๋ง หรือว่าหลายๆ คนที่เป็นศิลปินในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง ให้ทุกคนมีสุขภาพที่แข็งแรง เดินทางปลอดภัย เป็นขวัญใจของเอฟซีตลอดไป แล้วก็พ่อแม่ของที่เป็นเอฟซีคุณครูแม่เหมียว เป็นเอฟซีวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง ที่เข้ามาชมคลิปในมื้อนี้ ขอให้ทุกคนมีความสุข สุขภาพแข็งแรง แล้วก็ อิหยังก็เจริญเจริญในหน้าที่การงาน แล้วก็เป็นที่ฮักของทุกคน คือกันกับเฮาฮักแพงนักแสดงนี่แหละเนาะค่ะเนาะ เอา ได้พ้อกันใหม่เสาร์วันอาทิตย์ที่สดใสชุ่มชื่นหัวใจเหมือนบรรยากาศที่สกลนครนะคะ แล้วพ้อกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ